ขณะนี้เวลา สี่โมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะเจ้าค่ะ น้องหญิงมาถึงอำเภอกันทรลักษ์แล้วค่ะ น้องหญิงจะไปตลาดบ้านบกค่ะ ไปซื้อกับข้าว ไปทานตอนเย็นจ้า เพราะว่าตลาดบ้านบกที่นี่กับข้าวถือว่าใช้ได้เกือบทุกร้านนะคะ อร่อยรสชาติกลมกล่อม เดี๋ยวเราจะพาไปเลือกซื้อกันเลยจ้า ตลาดบ้านบก ไปทางไหนไปทางนี้นะคะ สมมติว่าเรามาจากศรีสะเกษนะคะ แล้วก็เข้าวงเวียนออกขวาค่ะ แล้วตรงไปทางถนนเขาพระวิหารนะคะ เจอวงเวียนแล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงจะพาไปนะเจ้าค่ะ ระวังรถด้านขวาด้วยนะ อันนี้เขาจะเรียกว่าแยกศาลหลักเมืองนะคะ ชื่อเดิมจะเป็นแยกเมืองทองนะคะ เขาเปลี่ยนเป็นชื่อว่าแยกศาลหลักเมืองค่ะ เพราะว่าจุดเด่นของที่นี่คือมีศาลหลักเมืองสีขาวสง่างาม ตรงห้าแยกหกแยกตรงนี้ค่ะ ออกขวาไปเลยนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตรงไปเลยสักพักหนึ่ง แล้วก็จะเจอเจ้าค่ะ เขาเรียกว่า ตลาดบ้านบกนะคะ อยู่ใกล้สี่แยกสี่แยกไฟแดงบ้านบกค่ะ ตรงไปเลย ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงก็จะมีตลาดอยู่ฝั่งซ้ายเห็นรถจอดเยอะๆไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่าตลาดบ้านบกจ้าหรือว่าตลาดแรงจ้า มีที่จอดหลายที่นะ เลี้ยวเข้าไปจอดข้างในก็ได้ เนี่ยรถจอดตรงนี้ค่ะ เราหาที่จอดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆลงไปชมตลาดกันจ้า มาแล้วค่ะ จอดรถด้านหลังร้อนมาก แดดร่มยังไม่ตกเลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมตลาดกันว่ามีอะไรน่าขายบ้าง กับข้าวน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้ออาหารร้านนี้เจ้าประจำที่เราเคยซื้อค่ะ ขออนุญาตซื้อก่อนนะคะ เอาแกงปลาต้มปลา แล้วก็ต้มขาหมูนะคะ น้องหญิงอยากบอกว่าน้องหญิงอยากกินแจ่วมาก เดี๋ยวเราจะไปหาร้านแจ่วกัน ร้านแจ่วกันว่าร้านนี้ เคยซื้อร้านนี้อร่อยอยู่นะ นี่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 น้ำพริกปลาทูร้านนี้อร่อย ร้านนี้อร่อย เดี๋ยวซื้อก่อนนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ กลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย